ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาดูยูทูบเบอร์มือใหม่ครับผมครับผม
ครับผมสวัสดีครับผม
นี่ครับมาอยู่ก็วันนี้ก็มาอยู่บ้านครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่องตุ้ยพะเลาะ Channel ครับฝากช่องหน่อย
ครับ อ่า Channel The Sun ครับผม
ครับ Channel The Sun ครับน้องใหม่ครับผม
น้องใหม่น้องใหม่ครับ
ฝากด้วยครับ
จะลองทำคลิปดูครับ
ครับวันนี้ก็ฉลองคลิปใหม่ครับผม
<laughs> จัดไปครับ
<laughs> ทำคลิปใหม่ครับอยู่กับปังคุง Channel ด้วย
สวัสดีครับผม
ใช่อันนี้ก็ยูทูบเบอร์สามคนครับ
ครับ เป็นยูทูบเบอร์ครับ
ใช่
มันมีกำเอก
อยากลองอยากลองทำ
เอาลองเลย
มันมันแสดงมันแสดง
เออลองโหลด
<laughs> อืม
มันไม่พิมพ์ไม่ถูกดอกเออลองถ่ายแล้วลองถ่ายแล้ว
การ
เนาะ
ต้องลงไว้จักห้านาทีคลิปนึง
อืม
อันนี้อันนี้หมายถึงว่ากำหนดเริ่มต้นใช่ไหม
เออ แล้วแต่เราเรียก
อันนี้นะ
เออโหลดเลย
มือใหม่ มือใหม่ต้อง
ครับวันนี้ก็มือมือใหม่ครับฝากหน่อยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เขาด้วยครับผม
กดไลค์กดแชร์ครับ เดี๋ยวทำคลิปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวลงไปเรื่อยๆครับ
เออ
Channel The Sun
ครับ Channel The Sun คลิปหลากหลายสไตล์ครับ
หลากหลาย วุ่นวายเลยครับ
วุ่นวายปวดหัว
<laughs> ได้เห็นกันแน่ ได้เห็นกันเรื่อยๆครับ
เออ
น้องใหม่ น้องใหม่
น้องใหม่ไหลบริสุทธิ์นะ
<laughs>
แล้ว Gmail ล่ะเราต้องใส่ไว้ไหมตัวนี้ข้อมูลติดต่อ
นะ มันมันต้องใส่ก็ได้
อืม
ว่ามันผูกกันอยู่แล้วโอเคเอาลองเลยถ่ายคลิปด่วนเออถ่ายปากเทียมของเขาก็ได้เออถ่ายเลยไม่ต้องอาย
อย่าโหลดนี่ไงครับ
เออมันมันหนายเราฟังเนาะ
อืม
เดี๋ยวก็ชินเอง
ใช่ใช่
เออ
น้ำออกคืออะไรวะ
นำนำรูปเก่าออกไง
อ๋อ
ว่าเราไม่ได้ใช้ไง
อืม
นี่ได้ว่าเสร็จแล้วเดี๋ยว
ใช่นั่นแหละก็วันนี้เราก็มาทำช่อง YouTube
ครับ
ครับ
ต้องขอบคุณครับ
น้องใหม่ครับนี่ครับเนี่ยฝากด้วยฝากกดไลค์กดแชร์เลยเอาจากพันคนขึ้นนี่เนาะ
Channel ของ เนาะยังว่าอยู่ โอ้ย ช็อกเลยเด็ว่าช็อกเลยแล้ว เพิ่งมาใหม่ไปทันโอ้โหตกตกใจ
คลิปยังไม่ลงจากคลิปเลย
เออ คลิปยังไม่ลงจากคลิปจะ
เฮ้ยมึงเอาคลิปอะไรก็ลงมาเนี่ย
เออ มีอยู่คลิปเดียวไปทิ้งไว้อะ
เออ
คลิปตัวเองก็ทิ้งไว้ เ
เออ
อืม
ออ
ถ่ายเลยถ่ายเลยเนี่ยถ่ายเนี่ยก็ได้จักห้าทีเนาะ
อืม
ก็นั่งคุยนั่งโซกันนี่แหละ
มีมีคลิป มีคลิปนี่ผมรอตัดตัดต่ออยู่ รอไอ้โปรแกรมตัดต่อ
เออแล้วเลยแล้วจะสอนตัดมาแล้วมาแล้วค่อยไปอะไรดอก
มีมีอยู่มีอยู่ นั่นแหละ
อืม
มันรีบมันรีบมันรีบ
เออไม่ต้องรีบเฮ้ยถ้ารีบไปตั้งงุมอยู่นั่นเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผม
<laughs>
เดี๋ยวผมไปติดตามให้เลยคนแรก
เออเดี๋ยวผมจะตามให้เลยเอา
ประเดิมประเดิมช่องให้
ขอบคุณครับผม
มันต้องพิมพ์
เดี๋ยวเดี๋ยวผมแชร์ลงกลุ่มให้
<laughs> ดีเลย
เออ
Channel The Sun ใช่ป่าวะ
ใช่ใช่นั่นแหละ
อืม
เห็นแน่ๆมันหลายคนเลยเดอะซันเขามีหลายคนไหมล่ะ
ไม่เห็น ไม่ต้อง Google เปล่าวะ
อืมลองดู
อืม
Channel The Sun
เราต้องพิมพ์เลยเลยเดี๋ยวสั้นหามสั้นนะ
อืม มันเป็นเดอะไอ้นั่นเลยนะ
อืม
เพลง The Sun เลยนะ
อืม
เออเนี่ยมันมันจะขึ้นพวกเพลงพวกอะไรเงี้ย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว มันต้อง
แล้วก็ถ่ายป้าจากห้าทีถ่ายทิ้งไว้เลยเออว่าเราเพิ่งเปิดช่องใหม่ๆไง
อืม
ถ่ายห้าที
The Sun นี่เนาะ
นั่นแหละ channel
อืมเนี่ย
อืม
เราไปซ้ำมาเขาหรือเปล่า
อืมเอาอันนี้เลยเอาอันนี้เลย
เราคนหายไงจริง
พิมพ์เลยพิมพ์พิมพ์ในนี่ก็ได้
อืม
ๆมันมีเว้นวรรคไหมไม่มีเนาะ
ไม่มีนะ จะต้องเปลี่ยนชื่อนี่
เออ
อืม
เลยนะเดอะซัน
อืม Channel The Sun
ชแนลเดอะซัน
อ่ะมันมีเห็นไหมมันมีตั้งชื่อติดกันตั้งเยอะ
เออ
เออ ชแนลเดอะชัน
นี่ไง
อืม
มาแล้ว
เออ
เออ
นี่ติดตามให้แล้วคนแรกครับผม
<laughs> ประเดิมปังปัง
อืม
เหรอ
ปังเลย
เติมให้เลย
เอาไป
อ๋อทำช่อง YouTube อืม
อ๋อนี่ไง
จาน
อ่านั่นแหละ
เออ
นี่ไง
เห็นไหมชื่อ
เออนั่นแหละ
อืม
เห็นไหมเห็นไหม
สิงคราช
อืม
มีเห็นไหมนี่
อืม
ดูดิ
อืม
เอาทำไมไม่เอาลูกเราขึ้นเลยมันจะง่ายกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปลี่ยนอยู่เนี่ย
อันนี้มันเหมือนแบบอะไรอะไรนะไอ้หนังหนุ่มหมาป่าอะไรแบบ
มีมีเดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เออ
เฮ้ยมีรูปพอดีวันนั้นจะถ่ายก็เลยไปใส่ไปก่อน
ใช่ อ่า อ่าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยเราก็ได้ค้นหาง่ายไง
จะไปเลือก อืม
ว่าโปรไฟล์เราต้องเป็นรูปของเรา
ใช่ เดี๋ยวจะไปใส่เอารูปมาอยู่
นี่ไง
เออ
อืม
แชร์ไปเลยแชร์ในเฟซกันแหละ
เนาะ กดไลค์
อืม
นี่
อืม รับชมรับชม วันนี้พี่เล่นหน้าห้องใช่ไหม
อืม
อืม
ภาษาอยู่เนาะ
ใช่ใช่
คนไหนไม่ นั่งเล่นนะสด
สักพัก
นี่แหละนี่แหละเนี่ย
เออเบียร์จักสองขวดนั่งเออ
อืม
<laughs> นี่แหละ เนี่ยมันมีคลิปนี่เดี๋ยวจะไปตัดละได้แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ ขึ้นยังมาเตอร์ไปยัง
มาละมาละ
ไปไปให้ดู
เคมาเตอร์
นี่อ่ะเนี่ยเนี่ยเข้ามาเลยไหม
อืม
เดี๋ยวมันมีคลิปอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวจะได้ลองตัด
โอ้เสียวไม่อยากใส่เคสเลย
ไม่ได้ใส่เลย
<laughs>
มันยังหาเคสมันไม่ได้เลย
ไปใส่ยังเด้อ ก็ไปใส่เลนส์กล้องอะ
อืม
มีเคสมันก็มี
อืม
ยังไม่ได้เข้าไปหามันเลย
เฮ้ย
อืม
เราเลือกวิดีโอจากที่เรามีก็ได้ใช่ไหม
ใช่
นี่ นี่เห็นไหม
อืม
เดี๋ยวดูก่อน
คลิปไหน
นี่
แล้วเราลงคลิปไหน
อืม
คลิปไหนลอง
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาดูก่อน
คลิปอะไรจักไหนก็ได้
ผู้ชายอันไหนไม่ได้
ฮะถ่ายจากนี่ก็ได้ ไปเลยเนาะสดๆเลยเนาะเออเนี่ยถ่ายแล้วเราก็เอา
อืม
เออ
เดี๋ยวน่าถ่ายเลย
ใช่
แป๊บนึง
มันเปิดช่องไอ้ช่องมันแรกนะต้องมีเราเลยเนาะเอ
อืม
<laughs>
อ
แนะแนะนำตัวเลย
เออ
แนะนำตัวเลย
โอเคครับ
เห็นไหม
ถ่ายคลิปครับผมนะกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพะเลาะกับปังคุง Channel ครับ กับ
อืม
ช่องอะไรนะ
The Channel The Sun
ฉัน
Channel The Sun ครับผม ครับผมคลิปนี้ขอสวัสดีสวัสดีคร
สวัสดีคัรับผม
บสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับผม